ความรักที่ให้ออกไป ความรักก็จะย้อนกลับคืนมา ความสุขที่ให้ออกไป ความสุขก็จะย้อนกลับคืนมา คิดเผื่อคนอื่น ย่อมจะต้องมีคนที่คิดถึงคุณ นี่คือเหตุและผล สุขโตสุขฐานัง ให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัว แต่เพราะทางการสร้างบารมีนั้นยาวนาน ทุกข์และก็เหนื่อย ดังเรื่องราวในเวสสันดรชาดก และพุทธวิสัย ซึ่งเป็นอจินไตย จึงไม่พ้นไปจากทางสายกลาง คือละและออกทางปัญญา เพราะถ้าไม่มีสมมุติเสียงเดียว นั่นก็หมดปัญหา ในที่นี้คือการตายของพระอรหันต์ และก็สิ้นเวรสิ้นกรรมอย่างสมบูรณ์